แม่เพ็ญก็บอกค่ะบอกว่าวันไหนอยู่บ้านแม่เพ็ญก็จะพาออกมาเดินหากว่าแกอยากจะมาเดินแม่เพ็ญก็จะมาเดินเพราะว่าคนแก่ที่นอร์เวย์นี้แก่ตัวไปลูกหลานหายหมดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ กล้องสั่นหน่อย เวลาสวัสดีก็ยกมือไม่ได้สองมือค่ะเพราะว่ามือหนึ่งมันต้องถือกล้องเนาะมือหนึ่งถือกล้องยกมือมือเดียวไหว้มือเดียว <laughs> เดี๋ยว FC ก็ว่าอีกไหว้ทำไมไหว้มือเดียวพอเขาทักมาแม่เพ็ญก็เลยไม่อยากจะไหว้มือเดียวอีกค่ะเพราะว่ามือหนึ่งมันจะต้องถือกล้องนะคะแล้วตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังจะไปหาคุณตาค่ะคุณตาที่แม่เพ็ญไปทำความสะอาดให้บ่อยๆเมื่อก่อนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วค่ะแต่ว่าแกก็จะเรียกใช้เป็นบางครั้งบางคราวตอนนี้แกแก่มากแล้วอายุมากแล้วก็ออกมาข้างนอกไม่ได้แล้วค่ะแม่เพ็ญก็ถามแกเหมือนกันว่าถ้าเธอจะออกมาข้างนอกก็เรียกฉันได้นะเดี๋ยวจะพาเดินจะมาเดินเป็นเพื่อนนะคะเพราะว่ากันล้มกันเป็นลมแกออกมาข้างนอกไม่ได้แต่ถ้าวันไหนอาการดีหน่อยบรรยากาศดีๆแกก็มาที่ร้านขายของนะคะข้างล่างมันจะอยู่ข้างล่างหน้าบ้านแกเพียงแต่ข้ามถนนมาก็ได้เลยแต่ว่าทุกวันนี้แกคือแกเดินไม่ได้ค่ะแกเดินไม่ไหวเวลาแกมาแกก็จะเอารถเข็นแกมาด้วยแต่ทุกวันนี้ข้ามถนนก็ข้ามไม่ได้มันไม่ไหวอุ้ยหนวกหูจังเลยค่ะเขาทำงานแม่เพ็ญก็บอกค่ะบอกว่าวันไหนอยู่บ้านแม่เพ็ญก็จะพาออกมาเดินหากว่าแกอยากจะมาเดินแม่เพ็ญก็จะมาเดินเพราะว่าคนแก่ที่นอร์เวย์นี้แก่ตัวไปลูกหลานหายหมดนะคะพอแต่งงานไปก็อยู่ใครอยู่มันก็ไม่กลับมาเยี่ยมเยียนกันก็ปล่อยให้ตายายอยู่ด้วยกันส่วนมากผู้ชายจะไปก่อนผู้หญิงนะคะผู้หญิงจะไปก่อนส่วนมากก็จะมีแต่แม่ม่ายทั้งเมืองหรือว่า <laughs> ทั้งตึกเลยค่ะมีผู้ชายค้างอยู่คนสองคนนอกนั้นแม่ม่ายหมดเลยคนที่เนี่ยค่ะผู้ชายจะไปก่อนผู้หญิงเยอะเยอะเลยเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเล่าต่อค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเข้าห้างจะไปซื้อของให้คุณตาคุณตาแกก็อาการไม่ดีมากแล้วแล้วพูดก็ไม่ชัดค่ะแกก็แก่ตัวไปทุกวันทุกวันนะคะจะไปซื้อของให้แกขากลับก็จะมาซื้อของให้ตัวเอง <laughs> เดี๋ยวคุยกันค่ะ เอาอาหารที่ซื้อไปส่งคุณตาแล้วค่ะ เพิ่งจะลงมา แกเดินแทบไม่ไหวเลยค่ะ วันไหนอากาศดีแม่เพ็ญก็พาคุณตาออกมาเดิน แกเดินช้ามากเลย แล้วนี่วันนี้แกก็โทรให้แม่เพ็ญช่วยไปซื้อข้าวซื้อของให้หน่อย ก็จะมีผลไม้มีอาหารนิดหน่อยค่ะ ของที่ขาดเหลือ แม่เพ็ญก็คอยบริการแกแม่เพ็ญบอกแล้วบอกว่า ถ้าขาดเหลืออะไรก็โทรนะ เพราะว่าแม่เพ็ญก็อยู่ตรงนี้เองอยู่ไม่ไกลค่ะ เดินมา <laughs> ทีนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนแม่เพ็ญก็เลยอยากจะเดินต่อ เดี๋ยวคุยกันค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเข้าไปในร้านเมื่อกี้เนี่ยไปดูอะไรนิดหน่อยค่ะ